มาได้เวลาเตรียมเจลาตินคอลลาเจนให้ร่างกายแหมแล้วบ้านนี่บ่ใจหยาครับเนาะช่วงนี้มันหนาวเนี่ยฝนตกพ่องแล้วก็ใกล้เข้าหน้าหนาวต้อยเฮาก็ต้องเตรียมไขมันอย่าน้อยไปวันนี้ผมจะปามาแปลงให้กำเนาะยำตีนหมูหูหมูแบบเมียงๆบ้านเฮานะยำใส่พริกลาบเนี่ยไปแต่ก่อนอื่นเลยนะไปตั้งหม้อขางใส่ข่าจะไคร้ใบบักกิ้วขมิ้นแล้วก็ฮากผักป้อมแล้วก็เอาตีนหมูหูหมูก็ว่าหัวหมูก็ได้ลงไปต้มละไว้หั่นเฮาก็จะต้มหมกไปให้พอดีปอบ่ใจว่าตุ๋นเอาจนเปื่อยจนนั่นบ่ใจครับเนาะจะนั่นนะหลังจากที่ต้มเสร็จแล้วเฮาก็เอามาซอยเป็นตีนน้อยๆจะเนี่ยนี่ไปมาเริ่มเนี่ยเริ่มแปลงกันเลยก่อนอื่นเลยนะเฮาจะต้องมีพริกลาบให้กำก่อนและก็เหมือนเดิมพริกลาบที่ผมจะใจวันนี้ก็คือพริกลาบโอเป้เนอะโปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อคนใดสนใจตักแซดได้เลยนี่ <laughs> ยังเหมาะเขาก็จะเอาพริกลาบมันน่ะลงไปคั่วไปจาวสักกำสักจำลำเนี่ยแล้วก็จะเตรียมน้ำต้มหูหมูตีนหมูที่เขาต้มละไว้น่ะหลังจากนั้นก็ปรุงรสได้เลยก็จะใส่กะปิสักกึ่งจ้อนชูรสซุปก้อนสักก้อนพอละกำนั่นก็ลองจิลองจิ้มน้ำมันพอถ้ามันจับมันหยังแล้วมันก็เขาจะเอาตีนหมูหูหมูที่เขาเตรียมไว้ซอยไว้ใส่ลงไปแล้วก็ผักไม้ใส่เขียนี่แต่ก็จะมีหอมแดงหอมบัวซอยแล้วก็ผักป้อมต้นหอมผักไผ่หอมด้วนแห่เกิดแต่อีนะหลังจากนั้นก็ดับแก๊สปิดไฟก้นสูนกันน้ำมันเข้ากันดีๆขั้นตอนนี้บ่ถ้าเปิดแก๊สเปิดไฟแล้วครับนะเพราะว่าถ้าเขาเปิดแก๊สเปิดไฟน่ะความร้อนมันจะแย่งให้ผักที่เขาใส่ไปน่ะเละแหลวไปเหียเนาะเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันก็ถึงฮ้อนอยู่ละอีแน่นะครับเนาะตามนั่นได้เลยไปกำนี้เขามาหวดยำตีนหมูหูหมูเขาดีกว่าเข้าหนึ่งฮ้อนจี้น้ำเจ้าน้ำน้ำลองไว้เหมก่อนเนาะห้องต้องก่อนห้องต้องก่อนบ่ได้ครับเนาะยำหูหมูตีนหมูจีนี่นะถ้าบ่กินข้าวห้องต้องนี่เรียบร้อยแน่นอนบึดนะมันเป็นเพราะเนี่ยมันก็ก็เพราะอันเนี้ยนี่มันถึงปึงแต๊ะเนาะปึงเป็นแก้มพวกนี้ <laughs> มาสักโบกสะเลผมเนาะโบกตุ้ยๆพอให้ได้กินข้าวล้ำเนี่ยกาเนาะ